สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวก็มีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบนี้นะคะ สวยแล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วยค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะ จำนวน4เส้นนะคะ ความยาวที่ใช้นะคะ เส้นละ30เซนติเมตรนะคะ พอตัดริบบิ้นแล้วนะคะ ตรงรอยที่แม่เหมียวจะพับนะคะ ก็คือ10เซนติเมตรนะคะ เราพับลงไปเลยนะคะ เส้นที่1เป็นฐานนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นสั้นจะอยู่ด้านบนเสมอนะคะ เส้นที่2ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เราคล้องเส้นที่1ลงไปค่ะ เส้นที่3ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เราคล้องเส้นที่2ลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจับตรงรอยพับนะคะ จะสอดมาจากทางซ้ายนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางนะคะ ของเส้นที่1นะคะ แล้วก็ดึงเส้นสุดท้ายนะคะ ให้กว้างๆนะคะ เพื่อทำการรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราพับลงมาด้านล่าง เส้นสั้นนะคะ จากขวามือเราก็พับไปที่ซ้ายมือ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราพับขึ้นไปด้านบน เส้นสั้นนะคะ จากซ้ายนะคะ เราจะสอดมาทางขวามือนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่1ก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากข้างบนเราก็สอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากขวามือเราสอดไปที่ซ้ายมือค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นจากทางซ้ายมือนะคะ เส้นสั้นจากซ้ายมือเราสอดไปที่ขวามือ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้าน แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ให้เป็นรูปกลวยแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐาน ปลายริบบิ้นก็ออกมานะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับริบบิ้นมาทาง จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ฐาน แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ กลับลงมาด้านล่างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วอันนี้กลวยที่เราทำนะคะ เราจะมาสอดกลวยที่สองนะคะ สอดกลวยที่สองนะคะ ปลายริบบิ้นจะออกตรงนี้นะคะ กลวยด้านล่างนะคะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับขึ้นไปด้านบน จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่กรวยถัดไปนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่กรวยถัดไปนะ เสร็จแล้วนะคะ ดึงปลายริบบิ้นให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปเส้นด้านในนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบน จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับเข้าไป ด้านหน้าอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ สอดลงไปที่กรวยถัดไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราดึงให้กระชับนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ของกรวยถัดไปนะคะ เราดึงให้กระชับนะคะ เราก็ตกแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปสอดเก็บตามลายเส้นด้านหลังนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านค่ะ เส้นจากด้านบนนะคะ เราสอดลงมาด้านล่าง เส้นจากซ้ายมือนะคะ เส้นจากขวามือนะคะ เส้นจากขวามือนะคะ เราสอดมาทางซ้ายมือ เส้นจากข้างล่างนะคะ เราก็สอดขึ้นไปด้านบน เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นจากซ้ายนะคะ เราสอดมาที่ขวามือ เสร็จแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่เหมียวน้องปอด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ